ตัวนี้ค่ะพอเราปลดล็อกเนาะ ตัวเดือยล็อกอะค่ะ ถ้าติดแบบตัวบานสไลด์อะค่ะก็คือเรียกแบบ hook อันเนี้ยนะคะ ก็คือตัวล็อกมันจะหุบเข้าไปเลยตลอดเวลาเนาะพอเมื่อมัน auto lock อะค่ะ เนี่ยมันจะออกมาเองเลยทั้งสองเดือย ให้ลูกค้าไปตั้งปิดได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะตั้งปิดใช่ไหมคะ ก็สามารถตั้งปิดได้ ก็ทำการเซตค่ามัน
Please verify administrator.
ใส่แอดมินก่อน
Verify successful. 1. User manage.
ไปที่ตรงนี้แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะคะ มันจะมีคู่มือบอกอยู่ค่ะลูกค้า
Remote manage. 1. Time setting. 2.
ไปที่ lock setting เนี่ยค่ะ ตรง auto lock อะค่ะ ให้เราปิด
Auto
เมื่อกี้ตั้งไว้ 5 วิ
Auto
ตอนนี้เราจะปิดมันไปเลย เป็น0แล้ว
Off. 1. Unlock
โอเค เดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะคะ
Door closed.
อันนี้ close แล้วนะคะ สมมติลูกค้าตั้งเสร็จแล้วปุ๊บให้ลูกค้าปลดล็อกเอาไว้
Verify successful. Door open.
อันนี้ open แล้ว ตัวเดือยอะค่ะ มันก็จะไม่ออกมาเลย เพราะว่าตอนแรกเราตั้งไว้ 5 วิเนาะ 5 วิมันก็เลยเด้งออกมา เดี๋ยวอันนี้มันจะไม่เด้งออกมาเลย เดี๋ยวดูนะคะเผื่อผ่านไป 5 วิก็จะยังไม่เด้ง อ่ะเรา open ไปแล้ว 5 วิเห็นไหมคะ ตัวนี้ อันนี้เขาเหมาะกับที่ว่าลูกค้าอยากจะเปิดไว้ให้เวลาเพื่อนมาเนาะ ก็คือลูกค้าเพื่อนนะคะสามารถที่จะดึงประตูตรงนี้ได้เลย